คุณแม่ชาวอินเดียนาเสียชีวิตจากภาวะน้ำเป็นพิษ หลังดื่มน้ำมากเกินไปในวันหยุด คุณแม่วัย 35 ปีในรัฐอินเดียนาเสียชีวิตจากภาวะน้ำเป็นพิษ หลังจากดื่มน้ำมากเกินไปในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา ตอนนี้ครอบครัวของเธอกำลังต้องการสร้างความตระหนักและป้องกันไม่ให้สิ่งที่เกิดขึ้นกับแอชลีย์ ซัมเมอร์สเกิดขึ้นกับคนอื่นๆ เธอไปพายเรือตลอดสุดสัปดาห์และขาดน้ำอย่างรุนแรง เดวอน มิลเลอร์น้องชายของเธอโพสต์บน Facebook เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา เมื่อวันอังคารเธอดื่มน้ำมากมากถึง 4 ขวดในเวลาไม่ถึง 30 นาที ทั้งหมดนี้ทำให้เนื้อเยื่อในสมองของเธอเริ่มบวม ในเย็นวันอังคารเธอไปหมดสติที่โรงพยาบาลแล้วก็ไม่ฟื้นอีกเลย ต่อมาในเดือนกรกฎาคมมิลเลอร์ได้ออกมาเตือนคนอื่นๆว่า ด้วยความร้อนจัดในสัปดาห์นี้โปรดสังเกตปริมาณน้ำที่คุณดื่ม และถ้าคุณรู้สึกว่าร่างกายยังไม่เพียงพอ ลองดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่หรือว่าเครื่องดื่มอื่นๆที่สามารถเติมอิเล็กโทรไลต์ให้กับคุณซัมเมอร์ทิ้งลูกสาว2คนซึ่งอายุไม่ถึง 10 ปีและสามี ถ้าเธอดื่มเกเตอเรดหรือดื่มน้ำไม่ช้าลงเธอก็จะรอดชีวิต ถึงเพื่อนของฉันทุกคนทำวิจัยเล็กน้อยเกี่ยวกับความเป็นพิษของน้ำมันอาจช่วยชีวิตใครบางคนได้ แม้ว่ากรณีดังกล่าวอาจเกิดขึ้นได้ยากแต่ก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน ในปีพ.ศ. 2548 การทะเลาะวิวาทของพี่น้องชาวแคลิฟอร์เนียทำให้ผู้ดื่มที่มีอายุน้อยเกิดอาการมึนเมา ภายหลังเสียชีวิตจากการถูกบังคับให้ดื่มน้ำจากเหยือกขนาด 5 แกลลอนซ้ำๆตามรายงานของ NPR เมื่อเร็วๆนี้ผู้หญิงคนหนึ่งทำสิ่งที่เรียกว่า 75 Hard ซึ่งเป็นการท้าทายให้ลดน้ำหนักใน TikTok เธอได้รับการวินิจฉัยและเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลด้วยการขาดโซเดียมอย่างรุนแรงเนื่องจากการบริโภคน้ำเพื่อที่จะลดน้ำหนักของเธอ หากคุณเคยคิดที่จะทำสิ่งที่ท้าทายซึ่งต้องใช้น้ำปริมาณมหาศาลขอให้ดูวิดีโอนี้ไว้เป็นบทเรียนตามรายงานของมาโยคลินิกความเป็นพิษของน้ำสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อคุณดื่มน้ำมากเกินไปและไตของคุณไม่สามารถกำจัดน้ำส่วนเกินได้ ปริมาณโซเดียมในเลือดของคุณจะเจือจางสิ่งนี้เรียกว่าภาวะโซเดียมในเลือดต่ำและอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำอาจทำให้ระดับในร่างกายของคุณสูงขึ้นและเซลล์ของคุณนั้นจะเริ่มบวม The Cleveland Clinic ตั้งข้อสังเกตว่าสภาวะทางการแพทย์บางอย่างและการดื่มแอลกอฮอล์ที่มากเกินไปการใช้ยาบางชนิดหรือยาอื่นๆอาจนำไปสู่ความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นต่อภาวะโซเดียมในเลือดต่ำความรุนแรงของอาการขึ้นอยู่กับระดับโซเดียมในเลือดต่ำแค่ไหนและลดลงเร็วแค่ไหน ในหลายกรณีระดับโซเดียมในเลือดจะค่อยๆลดลงทำให้มีอาการเพียงเล็กน้อยเนื่องจากร่างกายมีเวลาในการปรับตัวอาการจะรุนแรงมากขึ้นเมื่อระดับโซเดียมในเลือดลดลงอย่างรวดเร็ว โรงเรียนสาธารณสุขของฮาร์วาร์ดเสริมว่าผู้หญิงและเด็กยังไวต่อภาวะไฮโปเนทรีเมียเนื่องจากขนาดร่างกายที่เล็กกว่าสถาบันวิทยาศาสตร์วิศวกรรมและการแพทย์แห่งชาติของสหรัฐอเมริกาพบว่าปริมาณของเหลวที่เพียงพอในแต่ละวันสำหรับผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพแข็งแรงโดยเฉลี่ยที่อาศัยอยู่ในเขตอบอุ่นนั่นก็คือของเหลวประมาณ 15.5 ถ้วยหรือ 3.7 ลิตรต่อวันสำหรับผู้ชายและของเหลวประมาณ 11.5 ถ้วยหรือ 2.7 ลิตรต่อวันสำหรับผู้หญิงแต่มาโยคลินิกตั้งข้อสังเกตว่าคำแนะนำดังกล่าวนั้นครอบคลุมของเหลวจากน้ำและเครื่องดื่มอื่นๆและอาหารและเสริมว่าประมาณ 20% ของการบริโภคของเหลวในแต่ละวันนั้นมักจะมาจากอาหาร ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่ามีวิธีอื่นในการคงความชุ่มชื้น ซึ่งอาจไม่ได้รวมถึงการดื่มน้ำเสมอไป อาหารเช่นแตงโมหรือผักโขมและผลไม้และผักอื่นๆเป็นแหล่งน้ำอีกแหล่งหนึ่ง เครื่องดื่มอื่นๆเช่นนม น้ำผลไม้และชาสมุนไพรก็ประกอบด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่เช่นกัน แม้แต่เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเช่นกาแฟและโซดาก็มีส่วนทำให้ปริมาณน้ำในแต่ละวันของคุณลดลงได้ มาโยคลินิกรายงาน แต่ให้ดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลให้น้อยลง โซดาทั่วไป เครื่องดื่มชูกำลังหรือเครื่องดื่มเกลือแร่ และเครื่องดื่มที่มีรสหวานอื่นๆก็มักจะมีน้ำตาลเพิ่มมาก ซึ่งอาจทำให้แคลอรี่มากเกินกว่าที่จำเป็น